สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เทปนี้แชมก็พาเพื่อนๆผู้ติดตามทุกท่านนะคะ ไปเที่ยวพร้อมๆกันค่ะ เราเดินทางนะคะนั่งเรือเจ้าพระยาสีฟ้าราคาคนละ สี่สิบ บาท มาถึงสถานที่ที่เราจะพาครอบครัวมาเที่ยวกันนั่นก็คือ The Icon Siam นะคะ เป็นแหล่งช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ขนาดใหญ่นะ เหมาะมากแล้วก็ highly recommended นะคะสำหรับใครที่อยากพาครอบครัวฝรั่งทั้งสามีหรือว่าลูกหรือว่าใครก็ตามแต่นะคะ ที่มีแฟนฝรั่งแล้วมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ย แล้วอยากจะมาเอ่อพามาชมนะคะ ความหรูหราอลังการของห้างใหญ่ เธอ ICONSIAM แนะนำมากนะคะ นี่เรือเนี่ยก็จะมาจอดถึงสถานีท่า ICONSIAM เลยค่ะ สะดวกสบายมากเธอนะคะ ก็ชั้นล่างก็จะมีพวกเป็นของอาหารไทยนะคะ แต่วันนี้เนี่ยแชมก็มาช็อปที่ Uniqlo นะคะ เพราะว่าแชมก็อยากได้เสื้อผ้า จะบอกว่า Uniqlo ที่ไทยกับอังกฤษเนี่ยเธอที่เมืองไทยจะราคาถูกกว่าที่อังกฤษนะคะ นิดหน่อยหรือว่ามากกว่าตามแต่โปรโมชั่นของสินค้าต่างๆที่มีลดราคานะคะ แต่ถ้ากระเป๋าเนี่ยตัวอันใบนั้นราคาพอๆกัน เสื้อยืดเนี่ยถูกมากนะคะ ถ้าเทียบกับอังกฤษแล้วลายเนี่ยมันจะมีเยอะมากกว่านะเพื่อนๆ นี่ตัวนี้ที่อังกฤษก็มีแต่ว่าเมืองไทยถูกกว่าเพื่อนๆลายลาบูบูนะคะ กับ collab กับ Uniqlo นะ ฉันก็ซื้อเสร็จเรียบร้อยก็หมดไป สองพัน กว่าบาทนะคะ สามพัน ประมาณนั้นเนี่ยแหละ ก็ ถือถุงมาเองค่ะ ถุง ที เค Maxx นะคะ แยกกันกับเชฟทอมนะคะ เพื่อนๆ อุ๊ย อยากดูการ์ตูนเรื่องนี้ภาคต่อเธอฉันชอบมากนาเนียเนี่ย Spy Family เนี่ยเธอมันสนุกนะ นั่นแหละเพื่อนๆ ก็แนะนำนะคะ ใครที่อยู่อังกฤษแล้วเธอชอบ Uniqlo อ่ะ เสร็จจาก Uniqlo นะคะแชมก็มาต่อที่ Pop Mart เนี่ย ที่ ICONSIAM โท ของเยอะมาก ฟินเวอร์ ว่าจะเลิกช็อปแล้ว Pop Mart แต่ฉันเลิกไม่ได้ เพราะว่า เธอมันมันล่อตาล่อใจแล้วใครที่เป็นฮิโรโน่แฟนเนี่ยนะเธอ นะ น้องน่ารัก เธอน้องทำให้เรารู้สึกฮิวใจนะคะ ที่อังกฤษมีเต็มบ้านเลยแต่เมืองไทยอะถูกกว่า แล้วเมืองไทยของก็มีเยอะกว่านะคะแชมก็เลยซื้อนะคะสองกล่องนะอ่ะตัวนี้ที่บ้านก็มีเธอ อังกฤษแพงกว่าตั้งเยอะนะ แต่อย่างว่าเนาะ ก็คือในช่วงที่แชมมาช็อปเนี่ยเพื่อนๆแชมแยกกันกับเอ่อเชฟทอมแล้วก็กับคุณพ่อนะคะ ก็แยกกันนัดเจอกันอีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง เพราะว่าอันนี้มันใหญ่มาก แล้วก็ ต่างฝ่ายต่างเอ่อไปทำ activity ในที่ชอบนะคะอ่ะให้เพื่อนๆได้ดูของกันเนี่ย Pop Mart ที่นี่เธอจ๋า ฟินเวอร์ เนี่ย ทั้งๆที่หลายคนก็คงอาจจะเลิกเล่นไปแล้วนะกับ Pop Mart นะแต่ว่า เธอพอมาเมืองไทยเนี่ยมันห้ามไม่ได้แล้วพอมันเห็นของแล้วมันก็นะกิเลสมันเกิด นะคะฮิวใจ คิดซะว่า ถ้าเราเอาเงินไปจ่ายค่า therapist นะคะสำหรับฮิวใจเรามันก็อาจจะพอๆกันหรือว่าแพงกว่า แต่อันนี้เราได้ของด้วยพอเราเบื่อแล้วเราก็อาจจะขายได้ถึงแม้ว่าอาจจะขายได้ราคาอาจจะน้อยกว่าแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะที่นี่มีคาเฟ่ด้วยนะคะ Pop Mart คาเฟ่แต่ต้องจองล่วงหน้านะดูน้องมอลลี่ขนมปังน่ารักมาก Skullpanda ฉันไม่ค่อยอินเท่าไหร่อันนี้ก็ เอ่อ Crybaby นะคะ ร้านที่เนี่ยเขาจัดสวยมากเพื่อนๆดูสิต่างช่องต่างชาติคนจงคนจีนโอ้ยมาช็อปกันกระหน่ำนะคะคนไทยก็เยอะค่ะเพื่อนๆนะคะแต่จุ่มแค่สองกล่องเองน้องพนักงานยังแซวแชมเลยบอกว่าพี่พี่พี่ไม่เอาอีกหรอแชมก็บอกเอ้ยน้องคุณน้องขาพี่มีเต็มบ้านแล้วแล้วเดี๋ยวพี่จะต้องเดินไปบินไปเชียงใหม่อีกกับพี่ขี้เกียจขนของไป อีกนะคะเพราะว่าพี่ยังไม่ได้กลับ เอ่ออังกฤษเลยทีแค่เพิ่งมาแค่วันสองวันเองก็จะช็อปอะไรขนาดหนัก อะค่ะ ก็พาเพื่อนๆลงกันนะคะเพื่อนๆดีได้แล้วชอบมากในการแต่งร้าน Pop Mart เขาเนี่ยเธอเดี๋ยวฉันจะพาเธอออกไปข้างนอกเพื่อไปดูไฮไลท์ความงามความจึ้งอลังการอยู่ที่ชั้นเจ็ดค่ะชั้นบนของ ICONSIAM นะคะขึ้นลิฟต์ขึ้นบันไดเลื่อนก็ตามแต่ขึ้นมาเลยเธอจะไม่พลาดเพราะว่าวิวข้างบนเนี่ยสวยมากนะ มีดีมูค่ะดีมูก็หนึ่งในเอ่อ ตัว ละครนะคะตัวอนิเมะ ตัว character ของ Pop Mart เขา Skullpanda ค่ะ นะคะก็จะมีความเป็นผู้หญิงมีความเป็น inspired by Sailor Moon อะไรอย่างเงี้ยไหม ลาบูบูค่ะน่ารักก็โถฟินมากลาบูบ
No, no.
ู ว่ามัน ฮิวจงฮิวใจมันบอกไม่ถูกมันอธิบายไม่ถูกนะอ่ะเสร็จ
So this uh Pop Mart Cafe.
เรียบร้อยแล้วก็
So just finish here, then
เดินนะคะออกมาเดี๋ยวไป
ต้องหาเชฟทอมแล้วนะคะว่านางอยู่ไหนตอนนี้
ถ่าย รูปข้างนอกให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ
This the outside.
นี่ ด้านนอกนะคือ
So
ที่นี่เข้าฟรีค่ะนะคะจริงๆแล้วใครจะพามาลูกหลานมาเที่ยวก็ได้เธอมันไม่ ได้เสียตังค์อะไรมันเข้าฟรีนะจะมาแค่มาถ่ายรูป
that's the Pop Mart. <laughs> Oh my god. So they got Molly.
มาฮิวใจมา ชมมาหาประสบการณ์เปิดประสบการณ์ใหม่ก็ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่ที่ฉันแนะนำนะคะนี่น้องมอลลี่ค่ะดูเขาช่างทำสิเธอศิลปินอะ collab กับประเทศไทยอะดูสินะ มอลลี่แต่งชุดไทยนะคะนั่งบนช้างแล้วก็ไหว้สวัสดีบนชั้นเจ็ดชั้นบนของ ICONSIAM มีคนถ่ายรูปเธอ นึกว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทางนะคะ อันนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ บรรยากาศของบริเวณข้างบนของตึก ICONSIAM เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาเดินทางกลับแล้วค่ะ ฉันก็นัดเจอกันที่ด้านล่างนะคะ ก็นั่งเรือเช่นเดิมเช่นเคยซื้อตั๋วต่อเอ่อคนละ สี่สิบ บาทนะคะ เดินทางกลับไปที่ ท่า พระอาทิตย์นะคะ